เฮ้ย ปาดไปก่อนครับ 3,400 เบาๆ ปาดอีก บ่ให้กลับ 3,500 ครับวิลาไปอีกศพ ครับ ปาด 2,700 เฮ้ยเฮ้ยตีเรื่องจังวะ ปาด2ครับหายเลย ออกเลย กราบสวัสดีครับอยู่ผม 14K นะครับวันนี้จะมาสอนเล่นมาลอดโรมมิ่งนะครับรูนกับไอเทมกำลังแฝงเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับ อัพหนึ่งน้ำเลยนะครับตัวเนี้ย สเต็ปแรกซอยเมดเคลียร์กลางนะครับ จะเหิมเกิมไปจังเลยวิลา ให้เมดเท่าเวล2ก่อนนะ ตีธรรมดาตีธรรมดา สวย ตายได้นั่นเนี่ย นี่อ่ะ เอามันเพื่อน กลับก่อนนะผม เดือดกันนะวะ สวยแต่มังกรเอาคนด้วย ลาช็อตเฮ้ยได้ด้วยวะ มาเราต้องการคิวครับ ใครว่าโรมมิ่งมันแอคสาวไม่ได้ เอามันเพื่อน มันลาดผมคืน ยังว่า อยากแลกกันไปครับคนละโตสองโต ยิ่งยังเนี่ยย้อนโหตึงว่ะ เดี๋ยวนี้มันตึงครับ โดดมา บวกแม่งเลยเพื่อน บวกแม่งเลยแล้วก็ตุย กลางเขานั่นเนี่ย ผมจะเล่นเป็นมาลอสแบบซ้ายดาเมจแบบเต็มระบบเลยนะครับ เอาแบบแรงๆเลย ปิ้วเนี่ย ดาบใหญ่ก่อนเลยครับเน้นแรงเนาะ สงสัยหยังย้อนสงสัยหยัง1,500ไปดี บุ้ม นี่ชัดดาว มาอีก1,400ครับผม ปาดีครับ600หยัง ปาดี1,500ครับ เอาเลยเพื่อนสวย ปาดดีครับ ปาดดีครับ ปาดอีก ช็อกลงเลยแหละกัน สวย ยิงเอาแค่นี้ ไปเดี๋ยวจ้า ใส่แค่หลีก่อนนะครับ ปาดลาดอีก <laughs> ขนมันเลยครับบ่ต้องบักกลับบ้านกลับช่องกันพอดี ปาดเบิดบ่สนลูกไผ เฮ้ยมันเอาข้าป้อมเลยเลยเจอผมแหน่เลยขาออกมันบ่ออกด้วย ตายสายหิว มาดิ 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 ไม่ใช่แหละ ไม่ใช่แหละ เอ้ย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 2,000กับตายนะ มาดิ เฮ้ยอย่าหนีดิ ไล่สุดด้วยไง ต้นเกมตึงเลย บอกถอยแต่ผมแลนใส่อะครับ ปาด 2700เฮ้ยเฮ้ยตีเรื่องจังวะ ปาด2ครับหายเลย ออกได้ด้วยไงประเด็น ตายแค่นี้ปาด3ครับ มาแถมอีก ไปใส่บ่ถอยครับ ถ้าปาดลาดนะครับ โอ้ยมันหนีได้ ไม่ยอมให้หนีไง ไต่สุดด้วยไง ปาดครับ อู้เกือบตาย บ่เกิดเลยขางมันผมไล่ยับมาบอกเลย เฮ้ย ปาดไปก่อนครับ 3,400 เบาๆ ปาดอีก บ่ให้กลับ 3,500 ครับมิลาไปอีกศพ กินทุกถ่ายออกเขี้ยวนะครับ ปาด เกือบตายครับบาทเดียวย้อน หมอบซะ มาดิ มาลอดรับจบอะครับ มาลอดรับจบอะครับ มาดิ จีจีครับ MVP บ่ต้องสืบนะครับ มันเป็นมาลอสตัวนี้อยู่แล้วครับ มาลอสขังเนาะเวลาขังเข้าออกด้วยนะโอ้โห นี่พอร์ตเลยแหละกัน ลงไปหาครับ ประมาณนี้นะครับ มาลอสโรมมิ่งนะอยากให้เล่นตัวใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับมันชอบคลิปนี้ก็ลืมกดลิงก์กดแชร์กดติดตามเลยนะครับ เจอกันครับเจอกัน